ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นพลังของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมกว่า 24 ล้าน 7 แสนคนอย่างแท้จริงนะครับที่ออกมาส่งเสียงเรียกร้องช่วยกันบอกต่อช่วยกันแชร์ออกไปสร้างพลังคุ้มครองผลประโยชน์ของตนเองออกไปที่บอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่กระทรวงแรงงานมีไอเดียจะขยายอายุชราภาพจาก 55 ไปเป็น 60 ปีไปเป็น 65 ปีตามการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยอ้างว่าจะทำให้กองทุนนั้นยั่งยืนนะครับวิธีทางทำให้กองทุนยั่งยืนมีเยอะครับนะมันมีเยอะนะมันอยู่ที่ว่าไอเดียคุณภาพของบอร์ดของรัฐมนตรีเนี่ยจะมีมากน้อยขนาดไหนแต่การมาขยายอายุของผู้ประกันตนเนี่ยนะคนสมัยนี้แก่เร็วนะคนสมัยนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะแรงมันน้อยนะครับ55 ปีนี้ก็แก่กันแล้วนะคุณผู้ชมครับนะจะเพิ่มไปเป็น60 ปี 65 ปีให้ส่งเงินกันเข้าไปให้ส่งเงินกันเข้าไปแล้วอ้างว่ากองทุนจะยั่งยืนส่วนหนึ่งที่กองทุนจะยั่งยืนก็คือการเอาเงินไปลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพครับนะแล้วก็ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันนะอันนั้นแหละครับกองทุนจะยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกันตนเองก็บอกว่าไม่เห็นด้วย ยิ่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วพอผู้ประกันตนส่งเสียงเรียกร้องคัดค้านออกไปล่าสุดประกันสังคมถอยแล้วครับใช้คำนี้ได้เลยนะโดยบอกว่าไอเดียดังกล่าวเนี่ยมันมาจากข้อเสนอแนะขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ILO นะครับ นะแล้วสำนักงานประกันสังคมเคยไปตรวจสอบเคยไปศึกษาดูแล้วมันยาก นะมันไม่ใช่ทำกันง่ายๆเพราะฉะนั้นเป็นแค่การศึกษานะครับยังไม่มีผลทำอยู่ณขณะนี้อันนี้ก็บอกให้เข้าใจกันช้าๆชัดๆอีกครั้งส่วนคนเป็นบอร์ดเป็นประกันสังคมจะพูดจะจาอะไรออกมาเนี่ยช่วงนี้อากาศมันร้อนนะพูดออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำให้ผู้ประกันตนเขาตกอกตกใจกัน ทำอะไรเนี่ยก็ควรที่จะถามผู้ประกันตนกันเยอะๆอย่าเที่ยวไปคิดเองเออเองเพราะคนที่ส่งเงินเนี่ยเขาเป็นคนทำงาน เหมือนกับเป็นคนหาเงินเข้ากองทุนน่ะ คุณจะทำอะไรคุณไปถามคนหาเงินเข้ากองทุนกันก่อนดีกว่า นะไม่ใช่ไปคิดเองเออเองเพราะคุณไม่ใช่พวกผู้ใช้แรงงาน ที่จะไปเข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาณขณะนี้นะครับนะอย่างเรื่องบำนาญก็ให้เขาเรียกร้องเนี่ย อย่างหนักอ่ะจนสายตัวแทบขาดอ่ะเรียกร้องกันนะครับกว่าจะได้มานะครับแล้วสามขออ่ะขอคืนขอกู้ขอเลือกเนี่ย ไปถึงไหนแล้วไอ้ที่ผู้ประกันตนเขาขอเนี่ยนะ ไอ้ที่เขาไม่ขอนี่ก็ขยันทำกันจังไอ้ที่เขาเรียกร้องเจ้าของเงินเรียกร้องเนี่ยกลับเงียบเชียบต้องช่วยกันแชร์ช่วยกันเรียกร้องออกไปให้ได้มากที่สุดครับคุณผู้ชมครับ ครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง 300 เท่าไหร่390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ